ในการมอบทุนการศึกษาถวายพระภิกษุสามเณรเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ และก็ขออนุโมทนาขอบใจคณะศิษยานุศิษย์ในหลวงพ่อ นะ พระทวนของเราและหลวงพ่อดีเจ้าวาดของวัดโพงามทุกรูปนะที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพโรงทานก็ดีนะเจ้าภาพถวายภัตตาหารคาวหวานหรือเจ้าภาพอีกหลายๆเจ้าภาพก็แล้วกันนะในนามของคณะสงฆ์วัดโพงามก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลในวันนี้พระภิกษุสามเณรจำนวน162รูปนะโยมนะ162รูปนะได้มาฉันภัตตาหารเพลของญาติโยมถือว่า1ปีแล้วก็มีบุญใหญ่ของวัดที่ได้เลี้ยงถวายพระภิกษุสามเณรนะก็เนื่องจากวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาวบ้านวัดโพงามเราของวัดโพงามเราที่ได้นึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อดีเจ้าวาดวัดโพงามทุกๆรูปที่ท่านได้ ร่วมกันสร้างถาวรวัตถุได้ร่วมกันทำให้ญาติโยมมีจิตใจที่มีความสมัครสมานสามัคคีกันนะแล้วได้ทำให้วัดวาเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้เราในฐานะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อดีเจ้าวาดทุกๆรูปนะก็จึงได้พร้อมจิตพร้อมใจกันมาทำบุญบำเพ็ญกุศลคล้ายวันมรณภาพของหลวงพ่อประทวนด้วยนะหลวงพ่อดีเจ้าวาดทุกๆรูปของวัดโพงามด้วยนะก็ขออนุโมทนาขอบใจทั้งในพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยนะแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์นะของหลวงพ่อและญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วยนะโยมนะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในบวรพุทธศาสนา เจริญงอกงามในหน้าที่การงานแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทุกประการเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทวนทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดนะโยมนะ